ให้ทุกคนหายจากโควิด หายโรคหายภัยขอให้ทุกคน รักกันสามัคคีกันให้รักในหลวง รักในหลวงรัก เคารพ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นคนมีจิตใจใสสะอาด แล้วก็เป็นคนรู้จักกตัญญูกตเวทีรู้จักบุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ง่ายๆเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก จะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยาก จะได้มาพบครูบาบุญชุ่มก็ยากเหมือนกัน จะมาพบพ่อดีแม่ดีก็ยากฉะนั้นทุกคนอย่าประมาทชีวิต อันนี้แหละเขามาลองเราเขาจะมาล้างโลกรู้ไหมสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว ใครอยู่ไหนก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เตรียมตัวเตรียมใจจะตายวันไหนไม่ต้องกลัวถ้าถึงวันมันตายเองถ้าไม่ถึงวันอยู่ที่ไหนก็ไม่ตาย ใครเชิดใครแช่งใครด่าช่างเถิดใครเดือดใครด่าช่างเขาใครบ่นใครด่าทนเอาจิตใจเราร่มเย็นเป็นพอ เออจงรักษาความดีเหมือนหนังเกลือรักษาความเค็มไว้ เราเกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้จะตายทั้งทีฝากความดีเอาไว้ เราทุกคนเป็นพระโพธิสัตว์นะทุกคนเป็นพระโพธิสัตว์ทุกคน ทุกคนมีบุญมีบารมี ตาเราก็ไม่บอดหูเราก็ไม่หนวกมือเราเท้าเรามีเรายังมีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นี่อย่าประมาท ทุกคนจงตั้งใจทำความดี ถวายในหลวงถวายพระพุทธเจ้าทำความดีเพื่อพ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสาร พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ในโลกนี้ใครเกิดมาไม่ตายไม่มีสักคน มีวันเกิดก็ต้องมีวันตายเหมือนอย่างกับพระอาทิตย์เนี่ยมีพระอาทิตย์ขึ้นก็มีพระอาทิตย์ตกมีวันเกิดก็มีวันตาย พญามัจจุราชเนี่ยมันไม่เว้น คนรวยคนจนไม่ว่าราชาหรือยาจกคนรวยคนจนคนโง่คนฉลาด คนบ้าคนโง่ ขนาดพระมหาถาวร สร้างวัดใหญ่โตขนาดนั้นเชียงรายเมื่อวานเอาไปแล้ว เมื่อวานเอาไปแล้ววันนี้จะไปรดน้ำพระศพท่าน ครูบาบุญชุ่มไม่รู้จะอยู่อีกกี่วันกี่เดือนฉันไม่กลัวตายแล้วไม่อยากตายถึงวันฉันก็จะยิ้มแล้วก็เข้าป่าช้า เออ ลาพวกเธอไปก่อนฉะนั้นตอนนี้ยังพูดได้ก็ขอลาตอนที่พูดได้นี่เวลาพูดไม่ได้มันลาไม่ได้ละฉะนั้นขอให้ทุกคนจงตั้งจิตให้ดีสละความโลภออกจากจิตใจสละความโกรธสละความหลง ตามใจตามใจกิเลสเป็นเหตุทุกข์ ตามใจความโลภเป็นเหตุทุกข์ โลภมากก็ทุกข์มากโลภน้อยก็ทุกข์น้อยไม่มีความโลภก็ไม่มีความทุกข์โกรธมากก็ทุกข์มากโกรธน้อยก็ทุกข์น้อยไม่มีความโกรธก็ไม่มีความทุกข์ หลงมากก็ทุกข์มากหลงน้อยก็ทุกข์น้อยไม่มีความหลงก็ไม่มีความทุกข์ ตัณหามากก็ทุกข์มากตัณหาน้อยก็ทุกข์น้อยไม่มีตัณหาก็ไม่มีความทุกข์ ยึดมั่นมากถือมากก็ทุกข์มากยึดมั่นถือมั่นน้อยก็ทุกข์น้อยไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีความทุกข์ อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจเราไม่ยึดถือก็เป็นสุขไม่ต้องทุกข์ใจ อะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย ฉันมองดูแต่ไม่มีผู้เห็นฉันฟังอยู่แต่ไม่มีผู้ได้ยินฉันดมกลิ่นทุกอย่างแต่ไม่มีผู้ได้กลิ่นฉันลิ้มรสกินทุกอย่างแต่ไม่มีผู้กิน ฉันสัมผัสทุกอย่างแต่ไม่มีผู้สัมผัสฉันคิดทุกอย่างแต่ไม่มีเจ้าของผู้คิด ฉันทำงานทุกอย่างแต่ไม่มีผู้ทำใครแก้ปัญหานี้ได้คือเส้นผมบังภูเขาได้ถึงพระนิพพานพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความศรัทธาพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสติ พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสมาธิ พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีปัญญา ฉะนั้นทุกคนก็รักรักตัวโกตายทั้งสิ้นฉะนั้นให้เจริญเมตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารทั้งสี่ต้องมีประจำใจทุกคน เรารักเขาเขาก็รักเราเราเมตตาเขาเขาก็ เมตตาเรา เราสงสารเขาเขาก็สงสารเราโควิดไม่ใช่ใครมาปล่อยครูบาบุญชุ่มมามาปล่อยเองฉันก็เลยเรียกกลับไปเองแล้วตอนนี้มันไม่มา ฉันเอามาปล่อยลองลองลองใจคนทั้งหลายว่าเขาจะตายขนาดไหนคนไม่ดีก็ตายไปก่อนคนที่ไม่ตายก็ผ่อนผ่อนผ่อนผันไปผ่อนผันอย่าให้ตายให้ยืนยาวร้อยชาวสาธุอะไรลาวให้สาวอายุยาวยาวร้อยชาวแล้วก็ให้ได้สร้างบารมีให้เป็นคนดี ให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เคารพพ่อเคารพแม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่ต้องมาไหว้พระปู่เฒ่าอันนี้พระปู่เฒ่าครูบาบุญชุ่มไม่ต้องไหว้ไหว้พ่อแม่ที่บ้านได้บุญที่สุดพ่อแม่คือ ผู้บังเกิดเกล้าของเราเนี่ยเป็นผู้มีบุญคุณต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เราตอบแทนแผ่นดิน แผ่นดินถิ่นเกิดของเรานี่อย่าประมาท ประเทศแดนสยามเนี่ย ชื่อว่าประเทศแดนสยามลูกเอ๋ยอย่าเหยียดหยามนะถ้าใครเหยียดหยามแผ่นดินจะถล่ม ฟังให้ดี ประเทศนี้คือประเทศไทยแดนสยามแต่อย่าเหยียบหยามอย่าเหยียบหยามใครเหยียบหยามแผ่นดินจะถล่มไปตกนรก ใครอยากเหยียดหยามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มั่นคงยืนยงมาสืบทอดเป็นมรดกทอดมรดกธรรมล้ำค่าสืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นหมื่นปีแสนปีเป็นพันปี ก่อนรุ่น ยุคเชียงแสนนี่เอง ตั้งแต่แผ่นดินนี่เกิด วันที่ครูบาบุญชุ่มบอกธรรมมาเนี่ยก็แผ่นดินก็ไหว วันที่ฉันไปบวชที่เมืองปั่นที่เมืองอะไรนั่นเมืองปั่น เมืองปั่นเมืองนางยี่เชียงก่อนั่นนะอันนั้นก็แผ่นดินก็ไหวฝนก็ตกน้ำมาท่วมแม่สายพญานาคพญานาคตามมาด้วยมาท่วมบ้านท่วมเมืองมาล้างไปหมดละล้างสิ่งไม่ดีไปหมดตอนนี้ไปอย่าทำสิ่งไม่ดีนะทุกคนเป็นคนดีหมด หนึ่งใจดีๆสองพูดดีสามทำสิ่งที่ดีๆย่อมได้ของดีย่อมได้ถึงพระนิพพานเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล สาธุสาธุสาธุ